สิบ เรื่องจริงที่คุณไม่รู้กับฟ้าทะลายโจร ตำรายาโบราณของไทย เน้นการใช้สมุนไพรพื้นบ้านที่สามารถหามารับประทานเพื่อแก้โรคได้เอง โดยฟ้าทะลายโจรมีสรรพคุณหลายประการ เช่น แก้ไข้ทั่วๆไป ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ ระงับอาการอักเสบ ไอ เจ็บคอ คออักเสบ ขับเสมหะ รักษาโรคผิวหนัง และแก้กระเพาะลำไส้อักเสบ ถือเป็นยาขมที่ช่วยเจริญอาหาร มีฤทธิ์ระงับการติดเชื้อ หรือระงับการเจริญเติบโตของเชื้อโรคได้ ซึ่งควรใช้ให้ถูกต้องจะได้ผลดีมาก และจากสถานการณ์แพร่ระบาดของ COVID 19 ยิ่งทำให้ฟ้าทะลายโจรกลายเป็นอีกหนึ่งสมุนไพรที่มาแรง ThaiFranchiseCenter เชื่อว่าหลายคนเลือกรับประทานเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง ลองมาดูกันว่ายังมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับฟ้าทะลายโจรที่เรายังไม่รู้กันบ้าง หนึ่ง ที่มาของชื่อฟ้าทะลายโจร ฟ้าทะลายโจรเป็นยาที่มีความหมายในตัวเอง คำว่าฟ้าทะลายโจร หมายถึงสมุนไพรที่ฟ้าประทานมาให้ ปราบโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ในภาษาจีนกลาง ยาตัวนี้มีชื่อว่า ชวนซี่เหลียน แปลว่าดอกบัวอยู่ในหัวใจ วงการแพทย์จีนได้ยกฟ้าทะลายโจรขึ้นทำเนียบ เป็นยาตำราหลวงที่มีสรรพคุณโดดเด่นมาก ที่สำคัญสามารถใช้เป็นยาเดี่ยวเพียงตัวเดียว ก็มีฤทธิ์แรงพอที่จะรักษาโรคได้ ซึ่งเป็นสรรพคุณที่หาได้ยากในสมุนไพรตัวอื่นๆ ชื่ออื่นๆของฟ้าทะลายโจรได้แก่ หญ้ากันงู น้ำลายพังพร เขยตายายคุม สามสิบดี เมฆทลาย ฟ้าสถาน เป็นต้น สอง แอนโดรกาโฟไลด์ สารสำคัญในฟ้าทะลายโจร จากการศึกษาพบว่าฟ้าทะลายโจรมีสารที่ชื่อว่า แอนโดรกาโฟไลด์ ที่สามารถยับยั้งการแพร่เชื้อ COVID 19 ได้ ทำให้ผู้ป่วยอาการไม่รุนแรง มีอาการดีขึ้น และมีส่วนช่วยในการป้องกันปอดอักเสบ โดยสารชนิดนี้เป็นสารที่ต้องจำกัดปริมาณที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวันอย่างถูกต้อง เพื่อให้ยาฟ้าทะลายโจรสามารถออกฤทธิ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม ข้อควรระวังในการใช้ฟ้าทะลายโจร ยาฟ้าทะลายโจรไม่ควรใช้ในสตรีตั้งครรภ์หรือกำลังให้นมบุตร หรือหากมีอาการจากการติดเชื้อแบคทีเรียไอ เจ็บคอ มีไข้ หนาวสั่น หรือมีตุ่มหนองใน ไม่ควรใช้ยาฟ้าทะลายโจร และไม่ควรทานร่วมกับยาต้านการแข็งตัวของเลือด ยาแอสไพริน ยาลดความดัน โคพิโดเกล และวาฟาริน ที่สำคัญไม่ควรทานเป็นเวลานานกว่ากำหนด เพราะอาจทำให้แขนขาเกิดอาการอ่อนแรง และหากมีอาการแพ้ เช่น ผื่นขึ้น หายใจลำบาก หน้าบวม ริมฝีปากบวม ให้หยุดทานยาฟ้าทะลายโจรทันที สี่ ฟ้าทะลายโจรคุณภาพสูง แต่ราคาถูกกว่าชัดเจน สมุนไพรฟ้าทะลายโจรปลูกง่ายราคาถูก จากการเปรียบเทียบกับยาชนิดอื่นที่ผู้ป่วยโควิดใช้ต่อรายพบว่า พาราเซตามอล ราคา หกสิบ บาท ผลที่ได้คือลดไข้ ฟ้าทะลายโจร หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ใช้ ห้า วัน ผลที่ได้คือ ลดไข้ ต้านการอักเสบ ฆ่าเชื้อไวรัส ขณะที่ฟาวิพิราเวีย สี่พันแปดร้อย บาท ผลที่ได้ ฆ่าเชื้อไวรัส ดังนั้นการใช้ฟ้าทะลายโจรน่าจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ และลดการใช้ฟาวิพิราเวีย ลดอัตราการเสียชีวิต อย่างไรก็ตามต้องใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างเคร่งครัด ห้า วิธีการใช้ฟ้าทะลายโจรอย่างถูกต้อง การใช้ฟ้าทะลายโจรถ้าเป็นการกินเพื่อป้องกัน ควรกินวันละหนึ่งแคปซูลหรือ ห้า วันต่อสัปดาห์ เป็นเวลา สาม เดือน จะช่วยลดการเป็นหวัดลง สอง เท่า หรือหากต้องการกินแก้ไข้ ไอ เจ็บคอ ในผู้ใหญ่ควรกินวันละ สาม แคปซูล เด็กควรกินครั้งละ สอง แคปซูล หลังอาหาร สาม มื้อ แต่ไม่ควรกินติดต่อกันเกิน เจ็ด วัน แต่หากมีไข้สูง ไอ จาม เหนื่อยหอบ และมีประวัติเดินทางจากพื้นที่เสี่ยง ควรพบแพทย์เพื่อคัดกรองก่อนใช้ยาฟ้าทะลายโจร หก ฟ้าทะลายโจรลดความรุนแรงของโรคได้ แต่ป้องกัน COVID สิบเก้า ไม่ได้ ความเข้าใจผิดของคนส่วนใหญ่คือ เชื่อว่าฟ้าทะลายโจรป้องกัน COVID สิบเก้า ได้ ซึ่งในความเป็นจริง ฟ้าทะลายโจรเสริมภูมิคุ้มกันให้เราได้ แต่ป้องกัน COVID สิบเก้า ไม่ได้ ซึ่งแพทย์แผนปัจจุบันได้ศึกษาวิจัยผลของยาสารสกัดฟ้าทะลายโจรพบว่าในผู้ป่วยโควิดอาการไม่หนัก จำนวน สามร้อยเก้า ราย พบว่าสามารถยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัส ลดความรุนแรงของโรคได้ แต่ไม่สามารถป้องกัน COVID สิบเก้า ได้ เจ็ด กินฟ้าทะลายโจรแค่ไหนถึงจะได้ผล ปริมาณสารแอนโดกาโฟไลด์ในฟ้าทะลายโจรที่ใช้การรักษาโรคหวัดทั่วไปจะต้องใช้ประมาณ หกสิบ มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งในการผลิตยาฟ้าทะลายโจรกำหนดค่ามาตรฐานว่าจะต้องมีสารแอนโดกาโฟไลด์ไม่ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แปลว่าหากยาฟ้าทะลายโจรแบบแคปซูลขนาด สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย มิลลิกรัม ผู้ป่วยด้วยไข้หวัดทั่วไปก็ต้องกินวันละ สิบหก เม็ด คือกิน สี่ มื้อ มื้อละ สี่ เม็ด ส่วน COVID สิบเก้า ซึ่งเป็นกลุ่มโรคไข้หวัดที่มีอาการรุนแรงกว่า พบว่าจะต้องใช้ปริมาณสารแอนโดกาโฟไลด์ในฟ้าทะลายโจรเป็น สาม เท่าของการรักษาโรคหวัดทั่วไป หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวัน คือหากในยาฟ้าทะลายโจรมีสารแอนโดกาโฟไลด์อยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรฐานขั้นต่ำ ผู้ป่วยก็ต้องกินยาฟ้าทะลายโจรวันละ สี่สิบแปด เม็ด แปด วิธีกินฟ้าทะลายโจรเพื่อเพิ่มภูมิต้านทานรักษา COVID สิบเก้า ที่มีอาการน้อย วิธีกินยาฟ้าทะลายโจรเพื่อรักษา COVID สิบเก้า นั้น ให้เลือกยาที่มีมาตรฐาน อย. ซึ่งโดยเฉลี่ยแคปซูลขนาด สามร้อยห้าสิบถึงสี่สิบ มิลลิกรัม จะกินวันละ สิบสอง เม็ด คือกิน สี่ มื้อ มื้อละ สี่ เม็ดก่อน ถ้าวันที่สองอาการดีขึ้น ก็แปลว่าปริมาณสารแอนโดกาโฟไลด์เพียงพอและเหมาะสมกับอาการป่วยในขณะนั้น แต่ถ้าวันที่สองอาการยังไม่ดีขึ้น ก็กินยาเพิ่มมากขึ้นทีละน้อย แต่ทั้งนี้ควรอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างเคร่งครัด เก้า รับยาฟ้าทะลายโจรทางไปรษณีย์ไม่มีค่าใช้จ่าย กรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก เปิดวิธีลงทะเบียนรับยาฟ้าทะลายโจรทางไปรษณีย์ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ป่วย COVID 19 ที่รอรับการรักษา และผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูง มีประวัติสัมผัสผู้ติดเชื้อ โดยวิธีการคือ กดเพิ่มเพื่อน ไลน์ Official Account ฟ้า First Aid หรือติดต่อกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก สิบ ฟ้าทะลายโจรถูกบรรจุลงในบัญชียาหลักแห่งชาติด้านสมุนไพร ราชกิจจานุเบกษา ประกาศคณะกรรมการพัฒนาระบบยาแห่งชาติ เรื่องบัญชียาหลักแห่งชาติด้านสมุนไพรฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งในนั้นมีส่วนของฟ้าทะลายโจรรวมอยู่ด้วย สำหรับการประกาศบัญชียาหลักแห่งชาติด้านสมุนไพร ฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนและส่งเสริมการใช้ยาจากสมุนไพร ในระบบบริการสุขภาพอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมส่งเสริมภูมิปัญญาให้ได้รับการต่อยอด โดยการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่ในประเทศ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผ่านกลไกการวิจัย และพัฒนายาจากสมุนไพรอย่างเป็นระบบ ฟ้าทะลายโจรอาจเป็นหนึ่งในความหวังของคนไทย ที่ช่วงนี้ไม่รู้จะหวังพึ่งพาใครดี การใช้พืชสมุนไพรอาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด แต่อย่างน้อยสรรพคุณของสมุนไพรไทย โดยเฉพาะฟ้าทะลายโจร ก็ช่วยบรรเทาอาการของโรคได้ และหากมีการพัฒนาต่อยอดในเรื่องนี้ให้มากขึ้น เราก็อาจมียาสมุนไพรในการรักษาโรคที่เป็นของเราได้
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ